สวัสดีครับสวัสดี FC เสี่ยแม็กหนังสติ๊กยิงปลาครับ วันนี้ก็มาลองดูดอกมาต้นนะครับมันเอามาให้นะครับเมื่อวาน งามอาคีนะครับ ตัวคัดผิวนะครับ ถือแดดที่เป็นผิวนี่นะครับ ตอนแดดนะครับตอนแดดจะเป็นผิวยิงทรายนะครับ ผิวกากเพชรนะครับ จะรีบระยับนะครับ ครับมันจะมาลองยิงปลาดูครับ5 มิลนะครับ โดนครับ ดังปกเลยครับ ไปแล้วไปแล้ว กำลังรีวิวอยู่นะครับยิงเลย ปกเลยครับ ทะลุครับ ทะลุครับลูกดอกมันหนักนะครับน้ำหนักดีนะครับ ทะลุ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ